ค่ะ
ว่ากันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำให้ผมนึกถึงกรณี ที่หนองบัวลำพูอยู่เหมือนกันจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
กรณีอดีตตำรวจซึ่งออกจากราชการแล้วก็ไปก่อเหตุเป็นเหตุสะเทือนขวัญ
ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้กลายเป็นตำรวจเป็นเหยื่อและผู้ก่อเหตุ เป็นพระภิกษุ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เหตุเกิดที่พิษณุโลกนะครับเมื่อวานนี้ ได้รับทราบว่าตำรวจสายตรวจ เข้าไปตรวจสอบเหตุพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวัดท่าช้าง ช่วงบ่าย 2:30 น.เกิดอาการคลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายผู้คน ทุบทำลายข้าวของบริเวณวัดท่าช้างและ โรงเรียนวัดท่าช้างที่อยู่ติดกัน หลังรับแจ้งครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าพระรูปนี้ เกิดคลั่งและอาละวาด เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดท่าช้างที่อำเภอพรหมพิรามพิษณุโลก คลั่งอาละวาดยังไง เดินปรีเข้าไปในโรงเรียนวัดที่อยู่ข้างๆ จุดเริ่มต้นยิงหนังสติ๊กเข้าไป ผู้อำนวยการโรงเรียน พยายามจะมาระงับเหตุปกติก็ไม่เป็นนะ กลายเป็นว่า ถูกกรณีของพระรูปนี้เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ไล่ทำร้าย สุดท้าย สั่งการ หนึ่งครูประจำชั้นทุกห้องโรงเรียนวัดท่าช้างเอาเด็กเข้าไปที่ปลอดภัยและล็อกห้อง แจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
หรือแจ้งผู้นำชุมชนมา ผู้นำชุมชนมาปรากฏว่าถูกพระรูปนี้ เอาเหล็กตีขา ทำร้าย หลบหนีไปได้ก็มา ทุบตีมอเตอร์ไซค์ของผู้นำชุมชน
ค่ะ
และมาถึงจุดสำคัญก็คือตำรวจสายตรวจมาระงับเหตุครับทุกผู้ชมฮะ
สองนายด้วยกันนะคะร้อยตำรวจโทสุทินกับร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์
มาถึงจุดเกิดเหตุด้วยมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว ร้อยตำรวจโทสุทินท่านขับขี่ ร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์นั่งซ้อนท้าย พอมาถึงท่านนั่นแหละนึกภาพเถอะบริเวณรอยต่อวัดท่าช้างกับโรงเรียน พระแตรหรือนายขวัญชัยซึ่งขณะนั้น ซึ่งขณะก่อเหตุบวชเป็นพระอยู่เนี่ย ซุ่มอยู่ แล้วก็พุ่งออกมาพร้อมกับท่อนไม้ยางขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง5 เซน
ยาวประมาณเกือบเมตรครึ่งอะค่ะ
เมตร 30ท่านผู้ชม ออกมาบริเวณโรงเรียนเก็บของท้ายกุฏิติดกับโรงเรียน วิ่งก็หาตำรวจทั้งสองนายแล้วก็ใช้ไม้ยาง ตีเข้าไปที่หัวด้านหน้าของร้อยตำรวจโทสุทิน
ซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มลงนะคะ
ร้อยตำรวจโทสุทินตกจากรถลงมานั่งกองที่พื้น
ค่ะ
แล้วพระแต่
เอาท่อนไม้อันเดียวกันนั้นล่ะค่ะไล่ตีร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์ซึ่งเป็นคนซ้อนแต่ว่าร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์เนี่ยวิ่งหนีออกไปทางศาลพระภูมิทางเข้าโรงเรียนได้ทัน
ตำรวจหนีจรวัน หลังจากนั้น ท่านผู้ชม พระแตรถือไม้อันเดิมย้อนกลับมาตีร้อยตำรวจโทสุทินเข้าที่กลางศีรษะอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้ร้อยตำรวจโทสุทินท่านหมดสติไปเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอาไม้ตีเข้าไปอีกค่ะ จนครูโรงเรียนวัดท่าช้างชื่อครูณัฐพรวิ่งเข้ามาช่วยคือวิ่งเข้าไปจับไม้แล้วก็จับตัวพระแตเอาไว้ก่อนที่จะตีซ้ำลงไปอีกเนี่ยค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ
ครูเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจก็ช่วยกันควบคุมตัวพระแตร
นั่นก็แปลว่าครั้งแรกฟาดเขาก่อนเลย มอเตอร์ไซค์ล้มกระเด็นตกลงมานั่งไล่ตีคนอีกคนหนึ่งวิ่งหลบไป
ค่ะ
ตำรวจที่นั่งอยู่ตอนนั้นยังงงอยู่เลยฟาดซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้สลบเหมือด แล้วก็มีคนพยายามจะเข้าไปช่วยระหว่างที่กำลังจะคว้าไม้ตีเข้าไปอีกรอบ ลักษณะที่นักข่าวรายงานจากคนเห็นเหตุการณ์บอกคว้าสองมือเลย
ค่ะ
คว้าสองมือแล้วฟาดลงไปอย่างนี้เลย
เต็มแรงเลยนะคะ
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ตรวจสอบ ก็ปรากฏว่าท่านผู้ชม
คือก่อนที่ตำรวจทั้งสองนายจะถูกไม้ไล่ฟาดเนี่ยค่ะพระแตรใช้ท่อนเหล็กซึ่งมันเป็นท่อนเหล็กขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ4เซนยาวประมาณเมตรกว่าๆไล่ตีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็คือคุณสามารถถิ่นทัพผู้ช่วยผู้ใหญ่อะเข้าไประงับเหตุโดนไล่ตีแล้วพอตำรวจมาก็โดนไม้ตีค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ชมฮะ ตอนหนีไปนี่ก็ทำลายรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะ
ที่คุณสามารถอย่างที่บอกเนี่ยน้องไบรท์
ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะคือคุณสามารถพอโดนตีไปที่ขาก็วิ่งหนีนะคะพระแตร
กระเสือกกระสนหนี
ก็เอาท่อนเหล็กนั่นแหละมาตีมอเตอร์ไซค์ที่คุณสามารถขี่มาได้รับความเสียหาย
และที่สำคัญ ทุบทำลายทรัพย์สินของวัดโรงเรียนวัดที่เสียหายไปหลายรายการ ต่อมา จึงมีการเรียกกำลังเสริมกลับมาครับทุกผู้ชมฮะ แล้วก็สามารถควบคุมพระคลั่งที่ว่านี้เอาไว้ได้ นี่ ท่านผู้ชมฮะ
น่ากลัวจริงๆค่ะ
นักข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบถามไถ่เหตุการณ์อีกทีหนึ่งว่าตกลงมันยังไง
ค่ะ
ลูกศิษย์วัดท่าช้างชื่อในเบี้ยวระบุ พระแตรที่ก่อเหตุทุบตีเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่15 มีนาแล้วล่ะ บวชที่วัดนี้มา5 ปี เบื้องต้นตรวจสารเสพติดในร่างกายแล้วไม่พบนะฮะไม่รู้ว่าเกิดคลั่งขึ้นไปได้ยังไงเพราะปกติ
ค่ะ
ในเบี้ยวลูกศิษย์วัดก็บอกก็ไม่เคยก่อเหตุนะ อาจจะเครียดจากปัญหาส่วนตัวไหมเพราะเคยถูกเจ้าวาดตำหนิบ้าง ไม่มีใครคาดว่าจะเกิดขึ้นเพราะตระหนกตกใจ และไม่กล้าเข้าไปช่วยด้วยตอนนั้น หลังจากที่ตำรวจรายที่สลบเหมือตรงนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ถูกนำส่งโรงพยาบาลด่วนเลย แล้วปรากฏว่ายังไง เข้าห้องฉุกเฉินผ่าตัดด่วนเลยนะ
ผ่าตัดสมองนะคะ
ท่านผู้ชมฮะ ตัวลูกศิษย์วัดนี่บอกนะครับว่าตอนนั้น เครียดกันมากเลย ไม่มีใครเข้าไปช่วยกว่ากำลังเสริมตำรวจจะมา พระแต่ปกติแค่ชอบดื่มกาแฟ
แต่บางครั้งชาวบ้านเห็นเอาลูกเหม็นที่ใช้ดับกลิ่นในห้องน้ำอะค่ะเหมือนกับเอามาสูดดม
ท่านผู้ชม ป้านีลำเจียกอายุ 67 ชาวบ้านในละแวกวัดบอกปกติ พระรูปนี้ก็มาช่วยงานวัดเป็นประจำรวมถึงโรงเรียนนะ แต่ช่วงคลุ้มคลั่งไม่เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรจู่ๆเดินปรีเข้าไปหาเด็กนักเรียน ในโรงเรียน ปรีเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าเด็กก็ตกใจครูก็หวาดกลัว ผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ท่านผู้อำนวยการสำเนาบอกว่า พระแต่เนี่ยเริ่มคลุ้มคลั่งตั้งแต่เที่ยง จึงแจ้งผู้นำชุมชนให้มาตรวจสอบเพราะเกรงว่าอันตรายกับนักเรียน แต่อาการมันหนักจนเอาไม่อยู่แล้ว
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุค่ะทีนี้ช่วงแรกกำลังตำรวจเนี่ยมากันแค่2นายก็เลยพลาดพลั้งถูกพระแตรเอาไม้ฟาดจนเจ็บสาหัส
ตัวผู้อำนวยการกระโดดเข้าไปช่วยถูกตีมือ
ใช่ค่ะ
บาดเจ็บไปด้วย
แล้วก็เลยสั่งค่ะผอ.เลยสั่งคุณครูประจำชั้นทุกคนคือก่อนหน้านั้นนะคะให้เอาเด็กไปไว้ที่ปลอดภัยแล้วให้ล็อกห้องทันทีนะคะจนกระทั่งตำรวจขอกำลังเสริมมาเพิ่มนั่นแหละค่ะ
ก่อนหน้า ฟังผอ.สักนิดหนึ่ง
เข้าไปชาร์จกับครูสองคนเพราะว่าตำรวจเขาโดนตีตอนแรกล่วงรถ
อ่า ครับ
พอล่วงรถไปแล้วนะเขากลับมาซ้ำ
อืม
แล้วตำรวจผมนอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วไม้มันท่อนใหญ่
ครับ
แล้วผมอยู่ตรงนั้นพอดีกับครูก็เลย ชาร์จแล้วไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างหลังก็มันไม่มีอ่ะ
ก็คือแขนเนี่ยโดนตีหรือว่าไงครับผอ
วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็โดนไม้
โดนไม้
แล้วก็ไปจับไม้จับอะไรได้แล้วก็ครูก็ล็อกไว้
อ่า ครับ
แล้วทีนี้ก็มาช่วยกันล็อกอยู่เลย
เมื่อวานตอนเกิดเหตุเนี่ย เราก็ป้องกันโดยการที่ให้เด็กเนี่ย
เด็กนี่ไม่มีละ
ไม่มีละ
เด็กกับครูผู้หญิงอยู่บนอาคารชั้นบนสุดเลย
ก็คือตามมาตรการความปลอดภัยเลย
ล็อกประตู ล็อกในห้องแล้วก็ล็อกประตูเหล็กข้างล่างเขาขึ้นไปไม่ได้แล้วปลอดภัย
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นก็เหลือเฉพาะครูผู้ชาย
ครับ
กับผอ.สองคนที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็พวกผู้นำหมู่บ้าน
อืม ก็มาช่วยกันระงับเหตุ
ใช่
ปานีว่ายังไงตอนที่ปกติก็ไม่มีอะไรจู่ๆปรีเข้ามาเนี่ย
ไม่ตีเด็กไม่ทำร้ายเด็กแต่เด็กร้องกันให้แซ่บเลย
ครับ เด็กกลัวตกใจ
กลัวตกใจแต่ว่า
อืม
ตีโต๊ะให้เด็กตี
เหมือนคลั่งอะนะคลั่ง
เหมือนครั้ง
อ่า
ก็นั่นน่ะพี่บกชี้ให้ดูเก้าอี้เมื่อเช้านั่น นะเก้าอี้ทุบพังอยู่นะโอ้ยตัวแกใหญ่แรงแกดีโอ้ยนี่มีมาปืนอย่างเนี้ยถ้า
เออ เออมี อืม
ท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บาดเจ็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตำรวจก็บาดเจ็บสาหัส แต่ล่าสุด ฟังจากท่านผู้บังคับการภูธรพิษณุโลกเนี่ยนะฮะพลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่าท่านบอก อาการรักษาตัวโรงพยาบาลพุทธชินราชพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่
มีเลือดคั่งในสมองค่ะยังต้องอยู่ในระยะเฝ้าระวังนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านผู้บังคับการก็บอกนะครับว่าตรวจสอบเหตุการณ์พระแตรชื่อพระแตนะ มีอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยท่านผู้ชม ตั้งแต่เที่ยง
ค่ะ
เริ่มจากการยิงหนังสติ๊กใส่หลังคาโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนให้ภารโรงไปตรวจสอบเอ้าเป็นพระแต่เป็นคนยิง พาลงเข้าไปห้าม โดยแจ้งว่าเดี๋ยวลูกกระสุนหนังสติ๊กจะไปโดนเด็กนักเรียนบาดเจ็บ แต่หลังจากนั้นอาการคลั่งก็มา ประเมินแล้วเหตุการณ์ไม่สู้ดีเริ่มคุยไม่รู้เรื่อง ทั้งที่ปกติ ภารโรงผู้อำนวยการก็รู้จักมักคุ้นกับ ทางพระแต่เป็นอย่างดีเคยมาช่วยงานกันเป็นประจำ ท่านผู้ชมฮะ ขณะที่กรณีสายตรวจสองนาย ท่านบอก ก็ ถือว่าไม่ถือว่าทำงานผิดพลาดนะ
คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยอะค่ะตำรวจสายตรวจไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งคือไปทันทีแล้วยังไม่ทันได้จอดรถเลยนะคะพระแต่ก็พุ่งมาเอาไม้ฟาด
นี่ คือบางคนดูข่าวนี้อาจจะบอก อีกคนหนึ่งหลังจากที่คนที่นั่งถอยมา โดนตี
ค่ะ
กระเด็นตกออกมาอีกคนหนึ่งวิ่งหนีทำไมไม่ยิง คลั่ง แต่แน่นอนถ้ายิงมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ว่ามันเกินกว่าเหตุไหมถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
พอหนีไปปุ๊บก็ปรากฏว่าตำรวจที่ลงมานั่งถูกตีก่อนด้วยสองมือ ถูกตีซ้ำเข้าไป และทำให้อาการหนักถึงขั้นสาหัสเข้า ICU ผ่าตัดสมองด่วน อ่ะ เราตามดูกันต่อไปครับก็ต้องไปหาสาเหตุนี่ไม่พักกันเลยใช่ไหม ตำรวจก็คลั่ง เพิ่งจะยุติเหตุการณ์ไป
ค่ะ
นี่พระคลั่ง เหตุการณ์นี้ขาดไปอย่างเดียวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากๆถ้าพระมีปืน
ใช่
ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้